สวัสดีครับ เรื่องการประมาณค่านะครับ การประมาณค่าเนี่ย ก็จะต่อจากเนื้อหาของจำนวนเต็มนะครับ การประมาณค่าเนี่ย ก็คือการที่ว่าเราปัดเศษ ที่เราไม่ต้องการเนี่ย ที่อยู่ในรูปแบบของจำนวนเต็มหรือว่าตัวเลขกลมๆซะ ตัวอย่างดังนี้นะครับ ถ้านักเรียนต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10นะครับ ซึ่งจำนวนเต็ม10เนี่ยนักเรียน ลองทบทวนจะพบว่าจำนวนเต็ม10จำนวนเต็มเนี่ยก็คือตัวเลขกลมๆนะครับในหลัก10เพราะฉะนั้นจำนวนเต็ม10จะต้องไม่มีเศษในหลักหน่วยเด็ดขาด นะครับ คราวนี้ให้นักเรียนลองสังเกตนะครับว่าจำนวนตัวอย่าง ก็คือ24เนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนเต็ม10หรือยัง นะครับ จำนวนเต็ม10คือจำนวนที่ เป็นเลขกลมๆก็คือจะต้องไม่มีเศษในหลักหน่วยเช่น10 20 30 40นะครับคราวนี้เนี่ย24เนี่ย มีเศษในหลักหน่วยก็คือเศษ4หน่วยเพราะฉะนั้น จำนวนดังกล่าวจึงไม่ถือว่าเป็นจำนวนเต็ม10นะครับคราวนี้หลักการประมาณจะช่วยนักเรียน ในการ ปัดหรือประมาณให้จำนวน24เนี่ยกลายเป็นจำนวนเต็ม10หรือกลายเป็นเลขกลมๆนะครับ ถ้านักเรียนใช้วิธีการตามหนังสือนะครับวิธีการแรกก็คือ นักเรียนจะต้องสังเกตว่า24เนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10จำนวนไหน นะครับ ซึ่งคุณครูให้เทคนิคว่า เราต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เราจะต้องดูที่หลัก10ดูที่หลัก10นะครับ ถ้าต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ให้นักเรียนดูที่หลัก10ซึ่งพบว่าหลัก10เนี่ย ก็คือเลข2แสดงว่ามันจะต้องอยู่ระหว่าง20ถูกไหมครับแล้วก็นับไปอีกจำนวนเต็ม10หนึ่งก็คือ30นะครับ ก็จะได้ดังนี้24เนี่ยอยู่ระหว่าง20กับ30นะครับ จะสังเกตว่าที่คุณครูเอา20กับ30เพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม10นะครับแล้วก็คุณครูก็ ไม่ข้ามแมว20กับจำนวนอื่นให้เลือกแค่ระหว่างตรงนี้นะครับ24เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ระหว่าง20กับ30นะครับคราวนี้หลักการประมาณเนี่ย นักเรียนสามารถ สังเกตว่า24เนี่ยเราจะสามารถปัดได้20กับ30ถูกไหมครับซึ่งมีหลักการคิดดังนี้ถ้านักเรียนวาดบนเส้นจำนวนนะครับ คุณครูกำหนดให้ตรงนี้คือ20นะครับ และตรงนี้ก็คือ30ตรงระยะทางกว่าที่จะไปถึง30นะครับนักเรียนจะต้องผ่านตั้งแต่21 22 23เห็นไหมครับว่า24อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ25 26 27 28 29และ30นะครับ24อยู่ระหว่าง20กับ30คราวนี้นักเรียนจะต้องมา เลือกแล้วว่า นักเรียนจะปัดไปหาจำนวนไหนซึ่งหลักการพิจารณาเนี่ยให้นักเรียนเลือกจำนวนที่ใกล้นะครับ มาสังเกตว่า24เนี่ยใกล้20หรือว่าใกล้30มากกว่ากัน นักเรียนสังเกตนะครับ24ตรงนี้ ห่างจาก20แค่4จำนวน1 2 3 4นะครับ แต่ถ้าเกิดพิจารณา24มาหา30เนี่ยจะพบว่าห่างกันถึง6จำนวน1 2 3 4 5 6นะครับเพราะฉะนั้น24จึงใกล้20มากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น ค่าประมาณเต็ม10ของ24จึงเท่ากับ20เป็นจำนวนเต็ม10นะครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ของ24เนี่ยจึงเท่ากับ20เพราะสังเกตว่า20เนี่ยอยู่24เนี่ยอยู่ใกล้20มากกว่า30นะครับ หรือสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ค่าประมาณเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากเขียนยาวๆเนี่ยนักเรียนสามารถใส่เครื่องหมาย ลักษณะอย่างนี้ได้ครับ จะคล้ายๆเครื่องหมายเท่ากับ นะนี่แสดงถึงค่าประมาณ คราวนี้เนี่ยจากเส้นจำนวนเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากวาดนะครับนักเรียนสามารถ จำสูตรนี้ไว้ใช้ จะสังเกตว่าหลักหน่วยเนี่ย ตรงนี้คือ1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วย นะครับ กรณีที่ หลักที่เป็นเศษ คุณครูเน้นย้ำว่าหลักที่เป็นเศษนะครับเพราะว่าคุณครูจะไม่บอกว่าหลักหน่วยถ้าบอกว่าหลักหน่วยปุ๊บเนี่ย นักเรียนจะใช้กับค่าประมาณจำนวนเต็มจำนวนอื่นไม่ได้คุณครูเลย ให้สังเกตว่า ไอ้จำนวนที่ว่าเป็นจำนวนเศษอะถ้าเกิดเป็นตั้งแต่1 2 3 4เนี่ยเห็นไหมครับว่านักเรียนจะต้องปัดลง เช่น24อยู่ระหว่าง20กับ30คราวนี้ ไอ้ตัวเศษมันน่ะ จำนวนนับที่เป็นเศษมันน่ะก็คือ4 4เนี่ยให้เราปัดลงนะครับก็คือไม่เกินครึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็น5 6 7 8 9นะครับ อันนี้ให้ใช้วิธีการ ปัดขึ้น นะครับ เพราะว่าคราวนี้จะใกล้กับจำนวนฝั่งที่มากกว่าแหละ นะครับ อันนี้ก็คือปัดลง อันนี้สัญลักษณ์นี้คือเรารู้กันนะครับ ปัดลงส่วนอันนี้คือปัดขึ้น นะครับ ลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คุณครูมีตัวเลข 96สังเกตนะครับ 96 เนี่ย ให้นักเรียนดูว่า 96 เป็นจำนวนเต็ม 10 หรือยัง จำนวนเต็ม 10 ก็คือต้องเป็นเลขกลมๆถูกไหมครับแล้วก็เขาบอกว่ามันเต็ม 10 แสดงว่า ในหลักหน่วยเนี่ยจะต้องเป็นเลข 0 หรือว่าไม่มีเศษนะครับ ซึ่ง 96 เนี่ยไม่ใช่จำนวนเต็ม 10 ถ้าเรามานั่งกลางเนี่ยเราจะเห็นว่า 96 อยู่ระหว่าง 90 กับ 100 นักเรียนถามว่าคุณครูรู้ได้ไงครับ เราบอกว่านี่ไง จำนวนเต็ม 10 เราจะต้องดูที่หลัก 10 ถูกไหมครับ ซึ่งหลัก 10 ในที่นี้ก็คือ เลข 9 เพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ระหว่าง 90 ถ้าเรียนได้ไป 90 91 92 93 จนไปกระทั่ง 96 เนี่ยจะอยู่แถวๆนี้นะครับ 96 จึงอยู่ระหว่าง 90 กับ 100 นะครับ คราวนี้นักเรียน ดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีนักเรียนทำผิดบ่อย พอเราบอกว่า 96 เนี่ยปุ๊บ ดูที่จำนวนเต็ม 10 นักเรียนบอกว่าคือ 90 ถูกไหมครับ คราวนี้พอถามว่าอยู่ระหว่างจำนวนไหนนะจะมีนักเรียนบางคนคิดอย่างนี้ 96 พอหลัก 10 คือ 90 ปุ๊บ มันจึงอยู่ระหว่าง 90 กับ 80 ถามว่าใช่ไหมเอ่ย คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยระหว่าง 80 ถึง 90 เนี่ยมันจะต้องบรรจุ 81 82 83 84 85 86 87 88 89 แล้วก็ 90 นี่มี 96 นะครับ เพราะฉะนั้น 96 จะต้องอยู่ระหว่าง 90 ถึง 100 คราวนี้นักเรียนมาดูต่อ ถ้าเรียนว่าเส้นจำนวนเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้คือ 90 และตรงนี้คือ 100 และนักเรียนก็ไล่ไป 96 อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แสดงว่าเกินครึ่ง นักเรียนจะต้องปัดขึ้น 96 จะประมาณได้ 100 นะครับ เพราะว่ามันใกล้จำนวน 100 แต่ถ้านักเรียนไม่วาดเส้นจำนวนใช้สูตรคุณครูนะครับ จะสังเกตว่า ตัวเลขที่เป็นเศษก็คือตัวเลข ในหลักหน่วยก็คือเลข 6 นะครับ 6 เนี่ย มันเกินครึ่งนะครับ ถ้าเป็น 1 2 3 4 เนี่ยไม่เกินครึ่งเราใช้วิธีการปัดลงก็คือลงมาหา 90 แต่บังเอิญว่ากรณีนี้เนี่ย96เนี่ย ไอตัวที่เป็นเศษเนี่ยที่มันทำให้มันไม่กลายเป็นเลขกลมๆเนี่ยก็คือเลข6นะครับ6มันอยู่ระหว่าง1มันอยู่5 6 7 8 9เนี่ยแสดงว่าจำนวนนี้ต้องปัดขึ้น แสดงว่าค่าประมาณจึงเท่ากับ100นะครับ นะครับคราวนี้คุณครูแถมให้อีกหนึ่งตัวอย่าง กรณีการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ที่ เป็นจำนวนมากกว่าหลัก10ตัวอย่างเช่น132นะครับ132นักเรียนจะสังเกตว่าพอเราต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ปุ๊บ เต็ม10เนี่ยแสดงว่าหลักหน่วยเนี่ยจะต้องเป็นเลข0นะครับก็คือเต็ม10เนี่ยก็คือจะต้องเป็นเลขกลมๆ แต่ปัญหาติดตรงว่า132เนี่ยเป็นจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยนะครับ นักเรียนพิจารณาดังนี้ เราบอกว่าเต็ม10เนี่ยเราต้องดูที่หลัก10ถูกไหมครับ แต่บังเอิญว่า132เนี่ย ในหลัก10มันคือ13 10นะครับหรือนักเรียนคิดง่ายๆก็ได้ว่า จำนวนเต็ม10เนี่ยถ้าเกิดต้องการเป็นค่าประมาณจำนวนเต็ม10เนี่ยเต็ม10เนี่ย ให้ดูตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปนะครับกรณีที่มีแค่หลัก10เนี่ยก็คือดูแค่นี้ แต่ถ้ามีหลักข้างหน้าด้วย นักเรียนจะต้องนำหลักข้างหน้ามาคิดด้วยนะครับซึ่ง จะพบว่า132เนี่ยอยู่ระหว่าง130และ140นักเรียนจะมาคิดอยู่ระหว่าง120กับ130ไม่ได้นะครับ132เนี่ยอยู่ระหว่าง130และ140 130กับ140นะครับ เพราะเราต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เพราะฉะนั้นคุณครูจึงนับเพิ่มทีละ10 132จึงอยู่ระหว่าง130กับ140นะครับ ซึ่ง คำถามคือเราบอกแล้วว่าเราดูที่หลัก10ทีนี้วิธีการคิดเนี่ยถ้าคิดแบบคุณครูคือเราต้องไปคิดที่ หลักหน่วยหรือหลักที่เป็นเศษ นะครับ เหมือนว่าหลักที่เป็นเศษในข้อนี้ที่ทำให้จำนวนนี้ไม่กลายเป็นเลขกลมๆเนี่ยก็คือหลักหน่วย นะครับ ในหลักหน่วยเนี่ยเป็นเลข2ซึ่งดูได้ว่า2เนี่ยเราจะต้องทำไงนะครับ2จะต้องปัดลงเพราะฉะนั้น132ซึ่งอยู่ระหว่าง130กับ140เนี่ย นักเรียนต้องปัดลงนะครับเพราะฉะนั้นค่าประมาณจึงเท่ากับ130เป็นจำนวนเต็ม10เท่ากับ130 โอเคครับ คุณครูขออนุญาตสอนเพิ่มเติมนะครับ กรณีที่ต้องการค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยซึ่งนักเรียนจะได้เรียนต่อในคลิปถัดไปเนี่ย คุณครูขออนุญาตสอนแป๊บหนึ่ง ถ้านักเรียนต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เนี่ยเราบอกว่าเราต้องดูที่หลัก10ถูกไหมครับ คราวนี้นักเรียนลองทายว่าถ้าเราต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเนี่ยเราต้องดูที่หลักไหนเอ่ย ถ้าต้องการเต็ม10เนี่ยเราดูที่หลัก10เพราะฉะนั้นถ้าต้องการค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเราต้องดูที่หลัก ร้อยนะครับ จำนวนเดิมนะครับ132ต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะครับสังเกตว่าจำนวนเต็มร้อยเนี่ย แสดงว่าหลักร้อยจะต้องเป็นเลขกลมๆถูกไหมครับ ในหลัก10กับหลักหน่วยจะต้องเป็นเลข0ก็คือจะต้องไม่มีเศษนะถ้าเกิดเราต้องการจำนวนเต็มร้อยเนี่ย ตรงหลักร้อยเนี่ยจะต้องเป็นเลขกลมๆแล้วก็ ในหลัก10กับหลักหน่วยเนี่ยจะต้องไม่มีหรือเป็นเลข0นะครับเพราะฉะนั้นสังเกต132ตรงนี้คือตำแหน่งของหลักร้อยนะครับดูที่หลักร้อย132จะต้องอยู่ระหว่าง100นะครับ กับนับเพิ่มไปอีก100เพราะเราต้องการเต็มร้อยนะครับ100แล้วก็นับไปอีก100ก็คืออยู่ระหว่าง100กับ200นะครับ คราวนี้คุณครูบอกว่าคุณครูให้แนะนำว่า คิดจากหลักที่เป็นเศษนะครับ ในที่นี้เนี่ยให้นักเรียนคิดหลัก ย้อนมานะครับถ้าเกิดเราต้องการให้เป็นจำนวนเต็มร้อยเนี่ย ให้นักเรียนดูที่หลักร้อยแล้วก็ไปคิดเอาจากหลัก10อย่างกรณีเช่นเดียวกันเนี่ย ถ้านักเรียนต้องการเป็นจำนวนเต็ม10เนี่ยให้นักเรียนดูที่หลัก10แล้วก็ไปคิดเอาจากหลักหน่วยถูกไหมครับเพราะหลักหน่วยเนี่ยมันเป็นเศษ เหมือนกันถ้าเกิดนักเรียนต้องการให้เป็นจำนวนเต็มร้อยเนี่ยให้นักเรียนดูที่หลักร้อย แล้วก็ย้อนกลับไปคิดที่หลัก10เพราะตอนนี้หลัก10เนี่ยมันเป็นเศษนะครับซึ่งหลัก10เนี่ยคือเลข3หรือมันติดอยู่32เนี่ยมันติดอยู่30เพราะฉะนั้น นักเรียนมาดูนะครับในหลัก10เป็นเลข3ซึ่งเลข3เนี่ย มันจะต้องปัดลง หรือถ้าเกิดนักเรียนวาดเป็นเส้นจำนวนเนี่ย ย้อนนะครับถ้าเกิดวาดเป็นเส้นจำนวนเนี่ย130จะอยู่ตรงนี้จะอยู่ระหว่าง100กับ200นะครับ130อยู่ตรงนี้ซึ่งมันใกล้100เนี่ยมันใกล้100มากกว่า200นะครับเพราะฉะนั้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะครับ ย้อนว่าจำนวนเต็มร้อยจะต้องไม่มีเศษในหลัก10กับหลักหน่วยนะครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย จึงเท่ากับ100 นะครับ อันนี้คือลักษณะของการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย ซึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะทำคลิปอธิบาย อีกคลิปหนึ่งตั้งหากนะครับ ขอบคุณครับ